มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สถิติ ห้า ครั้งหลังสุดวอลเลย์บอลหญิงไทย ก่อนเจอบราซิลในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ความคืบหน้านะคะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกามีนัดเจอกับวอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติบราซิลในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สอง นัดที่ สี่ ที่มาเก๊าค่ะ โดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยภายใต้การนำทีมของโค้ชยะ ณัฐพล ศรีสมุทรนาค ที่ต้องดวลศึกหนักกับนักตบแซมบ้าในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สอง นัดที่ สี่ ส่งท้ายสัปดาห์นี้ที่มาเก๊า สำหรับการพบกันของทั้งสองทีม ห้า ครั้งหลังสุดทุกรายการ ทีมไทยไม่เคยชนะส่วนบราซิลชนะ ห้า ครั้งค่ะ สำหรับเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ทีมไทยแพ้บราซิล ศูนย์ต่อสาม เซต ยี่สิบต่อยี่สิบห้า สิบหกต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ทีมชาติไทยแพ้บราซิล หนึ่งต่อสาม เซต สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ค่ะ เนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด ทีมชาติไทยแพ้บราซิล ศูนย์ต่อสาม เซตนะคะ สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า สิบสี่ต่อยี่สิบห้า สิบต่อยี่สิบห้า เนชั่นลีก สองพันสิบเก้า สิบสอง มิถุนายน สองพันสิบเก้า ทีมชาติไทยแพ้บราซิล ศูนย์ต่อสาม เซต สิบเก้าต่อยี่สิบห้า สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ค่ะ เนชั่นลีก สองพันสิบแปด สิบสาม มิถุนายน สองพันสิบแปด ทีมชาติไทยแพ้บราซิล หนึ่งต่อสาม เซต สิบหกต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ สิบสามต่อยี่สิบห้า ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ